อย่างที่ผมบอกนะครับว่าหลายคนเองยังลังเลว่าเอ๊ะเส้นทางเดินของการเป็นเซลล์นั้นประสบความสำเร็จหรือไม่ วันนี้เรามาคุยกับคุณพัสเกณฑ์พรดารันภพนะครับว่าเส้นทางของความสำเร็จของเขาณวันนี้เองเขาขึ้นเป็นระดับ management ระดับผู้จัดการเขาทำได้อย่างไรบ้างต้อนรับคุณพัสเกณฑ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับคุณพัสเกณฑ์ผมถามนิดหนึ่งว่าอยากให้คุณพัสเกณฑ์เล่านิดนึงความเป็นมาก่อน ว่าเริ่มต้นเนี่ยเป็นวิศวกรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อยากให้เล่านิดหนึ่งว่าเป็นไงบ้าง
ตอนแรกผมก็เรียกว่าเป็น engineer ฮะ
เป็นวิศวกร
ภาษาชาวบ้านก็คือช่างนะฮะ
เป็นช่างเป็นช่าง <laughs> โอเค
ก็ประสบการณ์ประมาณ10 ปีนะฮะ
10 ปีเป็นช่างมา10 ปี
10 ปีครับ
อ๋อก็ดีนี่
มันดีดีมากเป็นอาชีพที่ว่าไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับลูกค้ามากนักเลยเราแค่ว่าทำซ่อมเครื่องแล้วก็จบก็คือจบเลย
เออ ลูกค้างอด้วย
ใช่ครับ
เออ
ทีนี้จุดเบนเข็มผมก็มาว่าเอ๊ะเราอยากเป็น manager
เออ
นะฮะผมก็เลยย้ายไปบริษัทหนึ่งก่อน
เออเออ
ที่เป็น manager นะฮะ
เออ
จากนั้นก็ย้าย
ก็ ยังเป็นช่างอยู่
เป็นช่างครับเป็นหัวหน้าช่างละ
ก็ยังเป็นหัวหน้าช่างอยู่เออยังไงต่อ
ใช่ครับ แล้วก็ผมก็เอ๊ ย้ายกลับมาดีกว่ากลับมาสายเครื่องมือแพทย์เหมือนเดิม
อ่า อ่า
นะเพราะว่าอยากเป็นหัวหน้าช่างเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ทีนี้ในจังหวะนี้เองอ่ะมันมีโอกาสเล็กๆเข้ามาแล้วครับว่า
ครับ ครับ
ลองไปขาย service contract ไหม
ขายเริ่มต้นของการขาย
ครับ
เราเสนอเขาหรือผู้ใหญ่เสนอเรา
ก็ผู้ใหญ่อยากให้ลองดู
อยากให้ลองดูณตอนนั้นเองเนี่ยอยากรู้เนี่ยเวลาผู้ใหญ่มายื่นข้อเสนอให้เฮ้ยคุณวัสเกนผมว่าคุณน่าจะไปช่วยขาย MA นะนี่สมมุตินะบทบาทสมมุตินะ
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงไม่มั่นใจไม่กลัวไหมหรือว่ารู้สึกไงต่อต้านไหม
ไม่ ไม่ต่อต้านนะครับเพราะว่า10
ครับ
ปีที่ผมผ่านมาคือว่าเอ๊ะอิ่มตัวในสายช่างเนาะ
อ่า
มองพูดตรงๆว่าเราอยากทำอะไรที่มันเราน่าจะทำได้แล้วคนอื่นมันทำได้เว้ย
อ่าอ่าอ่า
ผมก็มองคนอื่นเอ๊ะทำไมคนอื่นมันขายขายขายแล้วจุดของงานขายคือเรามองไว้นะครับทั่วโลกเนี่ยเขาขาย
ขายถูก
แม้แต่นายกรัฐมนตรีก็ขาย
ทุกคนขายหมดเด็กเกิดมาก็ขายครับเวลาร้องแว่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 เนี่ยก็คือขายให้คนสนใจอ่า
ใช่ครับ ถูกครับ ใช่ครับอย่างประเทศเราเราขายนะขายสินค้าไปต่างประเทศเพื่อเอาเงินเข้าประเทศไม่ใช่ผมถึงเรียกว่างานขาย
เยอะ ใช่ ครับ
คนที่รวยที่สุดขายเหมือนกันครับขายสินค้าเขา
อ่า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 
นั่นหมายความว่างานขายรวยที่สุด
ครับ
แล้วโอกาสของการความประสบความสำเร็จเนี่ยสูงกว่างานช่าง
อ่าอ่าอ่า
ถ้าผมกล้าพูดเลยเพราะว่าในการเติบโตเนี่ยส่วนมากอะ
ครับ
GM หรือ CEO เนี่ยมาจากงานขายครับ
ไม่แต่ผมอยากถามคุณวัสเกนก่อนตอนนี้คุณพูดเพราะคุณเป็นเซลล์แล้วไง
ครับ
คุณย้อนกลับไปตอนที่คุณเป็นช่างอ่ะ
ครับ
คือณ moment ตรงนั้นเนี่ย ยังไม่เห็นไงว่าขายแล้วมันจะประสบความสำเร็จเปล่าวะมันจะดีเปล่าวะมันจะใช่เปล่าวะเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าขายแล้วเงินจะดีกว่าร่ำรวยกว่าคือณตอนนั้นเองเนี่ย
ครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณกล้าที่จะเปลี่ยนมา
คืออย่างที่ย้อนไปคนอื่นประสบความสำเร็จงานขายผม
ถูก เอาดูคนอื่นก่อน
ดูคนอื่นก่อนนะครับ
โอเค
ผมก็อยากมันบ้าง
อยากมันมา <laughs> โอเค
ตอนแรกผมก็ไม่ได้หวังรวย
ครับ
ผมว่าผมขายเอามัน
อ่า
ว่าผมทำได้ไหม
ท้าทายท้าทาย
ใช่ครับเพราะมีแต่คนบอกเอ้ย
โอเค
เราไปเป็นช่างเราก็ได้ยินคำว่าขายอะไรได้ไหม
เออ
อะไรมันขายได้เอ้าเกี่ยวงานขายอีกละมันไม่ใช่แค่ซ่อมนี่นา
อ่า อ่า
เห็นไหมครับฉะนั้นงานขายก็เป็นจุดที่ทำให้ผมต้องมาศึกษาแล้วไม่อยากหันกลับไปงานไปหางาน service
อ๋อคือณวันนี้เองเนี่ยเป็นช่างเอ้ยเป็นเซลล์เนี่ยขายมากี่ปีแล้ว
ประมาณ 5-6 ปีแล้วครับ
5-6 ปี
ครับ
เราเป็น service มา10 ปีเป็นช่างเออเป็นเซลล์มา5-6 ปีพูดถึงถ้าตอนนี้จะกลับไปเป็นช่างใหม่ก็ไปได้นะ
ไปได้ครับเคยคิดเหมือนกันแต่เคยกลับไปละ
ครับ ครับ
ถ้าสุดท้ายอยู่ไม่รอดขอกลับมาขาย
แสดงว่าถนัดงานขายมากกว่า
ใช่ครับ
อ๋อสนุกกว่าว่ากันเถอะ
สนุกกว่าหนึ่งก็คือเราได้เจอผู้คนสองคือเราได้พูดเราได้ไปเจออะไรใหม่ๆเราได้ไปอ่านคนอะไรใหม่ๆนะฮะแล้วก็
อ่า อ่า อ่าอ่า
มันมีอะไรที่มันแปลกกว่าช่างเพราะช่างมันเป็นมี pattern เดิมนะฮะ
อ่า
pattern ว่าหนึ่งเราต้องทำ1 2 3 4 5 6 9 10มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยฮะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่งานขายคือมันแต่ละเคสมันไม่เหมือนกัน
ครับ
มันมีอะไรที่ว่าสร้างเสริมประสบการณ์ใหม่ๆเจอคนแบบเนี้ยเราก็ต้องเข้าหาลูกค้าแบบนี้เจอคนอีกแบบนึงก็จะเป็นอีกแบบนึง
บาง
มันเลยเป็นอะไรที่แปลกใหม่
บางวันไม่เจอหนึ่งสองบางวันเจอเก้าเลยบางเจอ 10เลย
ใช่ครับใช่ครับ
เจอ11เลยอย่างเงี้ยงงนะ
แล้วงานขายบางครั้งมันทำให้ผมรู้สึกทัศนคติดีขึ้น
ครับ
อย่างเช่นผมไปเจอลูกค้าที่แบบลูกค้าโกรธลูกค้าโมโห คือมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วฮะที่เราจะเจอ
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้โกรธลูกค้านะแต่ผมแค่ว่ามันเป็น
ครับ
type ของเขา มันเป็นธรรมชาติของเขาที่เขาเป็นคนแบบเนี้ย
ครับ อ่าอ่า
เพราะคนบางประเภทจะเข้าเราได้ แล้วบางประเภทก็เข้ากับเราไม่ได้ ไม่มีทางที่มันจะคลิกกันได้100%
อ่าอ่า รู้สึกว่าเหนื่อยไหมท้อไหมคือบางคนเองที่ไม่อยากมาเป็นเซลล์เนี่ยเพราะว่าบางทีก็ไม่อยากให้โดนลูกค้าด่าพูดจริงลูกค้าบ่นอย่างเงี้ยเบื่อไหมท้อไหม
ผมไม่เคยท้อในเรื่องงานขาย ผมสนุกกับลูกค้า เพราะว่า
อ่า
ในวันที่เราขายได้ เราจะรู้สึกว่าโอ้โหเราฟิน มันจะเป็นอะไร
อ่า
ที่แบบเขาเรียกว่ายิ่งถ้ามีคนชื่นชมเนี่ยโอ้โห มันยิ่งกว่า
อ่า
service นะฮะ
อ่าอ่า
service บอกว่าเฮ้ยซ่อมเก่ง ไม่เท่าขายเก่งครับ
ไม่เท่าขายอ๋อ ฟังไว้ซ่อมเก่งไม่เท่าขายเก่ง ถูกไหม
จบครับ
ซ่อมเก่งไม่เท่าขายเก่ง
ใช่แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยที่ผมประสบมาคุณจะซ่อมไงแล้วกันมันคือหลังบ้าน
โอเค ครับ
ขายคือหน้าบ้าน
อย่างนี้ผมถามนิดนึงในฐานะที่คุณพัสเกนเนี่ยก็ เรียกได้ว่าเป็นจากช่างเข้ามาเป็นขาย ถ้าคนที่เป็นช่างแล้วจะมาเป็นขายเนี่ย step แรกแหละหรือว่าจุดเริ่มต้นของการที่จะผันตัวเองมาเป็นขายเนี่ยต้องทำไงบ้าง
ใจผมบอกว่าใจเลย
ใจ ครับ
ถ้าใจไม่อยากขาย
ครับ
ยังไงก็มาไม่ได้
อืม
เพราะว่าผมถือเลยครับว่าในเรื่องของมันถูกกำหนดมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าในการเลือกสายอาชีพ
ครับ
ถ้าเราอยากจับไขควงไม่อยากคุยลูกค้ามากคุณก็จะเป็นช่างแต่ถ้าก้าวข้างเฮ้ยงานขายคือมันก็ต้องคุยเพราะไม่คุยลูกค้าก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ อ่า ครับ อ่า
แล้วสองคือเราก็ต้องไปฝึก step ของการ skill การขาย
โอเคทักษะการขาย
เช่น เราจะเข้าหาลูกค้าไงเช่นสวัสดีครับเพราะว่าไม่เหมือนในมุมของงาน
อืม อ่า
service อะไปถึงสวัสดีครับพี่ผมมาซ่อมเครื่อง
ครับ ครับ
ลูกค้า happy เลยอ๋อเชิญเลยน้อง
โอเค
แต่ถ้าเป็นเซลล์ครับน้องรอก่อนนะเดี๋ยวพี่ว่างพี่ค่อยมาหาใหม่นี่คือ
อ่า อ่า
moment ที่ต่างกันละ
อ่
ที่เจออย่างแรกเลยครับในงานขาย เพราะว่างานขายคือลูกค้ามักจะบอกให้รอก่อน
เออ ใช่
เพราะเขาไม่ต้องการเราเดี๋ยวนั้นแต่เป็นช่างเขาต้องการเราเพื่อมาซ่อมเครื่องเขาทำงานได้ต่อแต่งานขายไว้ก่อนนะน้องอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ที่เจอ
โอเค อืม ครับ ถ้าผมถามนิดหนึ่งว่า กุญแจของความสำเร็จของการเป็นเซลล์เนี่ยอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ในเรื่องของ ทักษะการขายเลยเรื่องการปิดเราต้องรู้เขารู้เรารู้วิธีหรือกลยุทธ์ที่เราจะเข้าไปทำงานขายได้
ครับ อืม อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
ครับ
ซึ่งถามว่า skill เนี่ยมันก็ใช้ประสบการณ์ด้วยแต่มันก็มีวิธีการเรียนหลัก
ครับ
เรียนกับอาจารย์นะง่าย
<laughs> เรียนรัฐเนี่ยเรียนกับผมนะฮะบอก
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ก็จะมีทักษะในการเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ คือแล้วก็โลกปัจจุบันมันก็คือเรื่องของ
อืม
YouTube ก็มีนะฮะ
ครับ
แล้วก็ เอาประสบการณ์คนอื่นอะ
ครับ
มามันจะเร็วที่สุด
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ใช้ไม่ได้ทุกเคสนะครับแต่มันประยุกต์ใช้ได้
มันทำให้สั้นขึ้นนะ
ใช่
อืมอืมอืมเมื่อก่อนไม่ค่อยมีหลักสูตรการขายเดี๋ยวนี้มีแล้วก็ทำให้ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ง่ายขึ้น
ครับใช่
ถูกไหมถูกไหม
ถูกครับ
อ่ะโอเคครับถ้าอย่างนั้นเองเนี่ยคนที่เป็นกุญแจความสำเร็จก็คือเราต้องเปิดใจเนาะพัฒนาถูกไหมฮะณวันนี้ทำมาเรียกว่าคุณมัสเกน
ใช่ครับ พัฒนา
happy ไหมกับผลงานการขาย
ยังครับยัง
ยังใช่ไหมฮะ
ผมว่าผมยังไม่ถึงขีดสุดของการพัฒนาผมว่ามนุษย์มันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ผมมองว่า ผมจะไม่หลงกับคำว่าสำเร็จผมอาจจะไม่มีคำว่าสำเร็จในตัวผมด้วยซ้ำแต่ผมต้องพัฒนาฝีมือหรือผมไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ ครับ
ถ้าเทียบกับคนอื่นแต่ผมต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆกับการเรียน
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว
ใช่ครับ
ถูกไหมยังต้องเรียนรู้โดยเฉพาะเซลล์ก็ยังต้องเรียนรู้อยู่
ใช่ ใช่ครับ
อื
คือเราจะบอกว่าเราเก่งไหม
ม
มันผมว่ามันก็ผิดตั้งแต่ต้นแล้วครับแค่คิดว่าเก่ง
ครับ ถ้าเกี่ยวเก่งก็ <laughs> ผิดตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ
เอ่อ
ฉะนั้นในเรื่องของงานการเรียนรู้เนี่ยมันสำคัญสำหรับเซลล์ถ้าเซลล์หยุดเรียนรู้คู่แข่งเขาก็มาอย่างเช่นยุคกันของการตลาดยุคนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าองค์กรไม่เปลี่ยน ทุกอย่างกลยุทธ์ในการขายไม่เปลี่ยนเนี่ย
ครับ
คนอื่นเขาก็มาคิดแทนเราก็ตามเขาอีก
ข้อดีของการเป็นเซลล์เนี่ย มันมีอะไรบ้างอะเพราะตอนนี้คุณบอกได้แล้วว่าเพราะคุณผ่านเซลล์มา5-6 ปีข้อดีของการเป็นเซลล์
หนึ่งก็คือเรื่องของการอ่านคนละ
อ่านคน
ใช่ครับสองคือในวันที่เราก้าวออกจากบริษัทเนี่ยเรารู้วิธีที่เราจะขายของไงล่ะ
ครับ ขายทุกอย่างได้
ใช่ครับเซลล์ที่เก่งเนี่ยจะขายอะไรก็ได้
ครับ อ่า
แต่ผมบอกผมไม่ใช่เซลล์เก่งนะแต่ผมก็รู้ว่าผมจะเดินยังไงถ้าเกิดวันหนึ่งที่ผมต้องเดินไปทำธุรกิจส่วนตัว
ครับครับ แต่ส่วนใหญ่คนเก่งเขาจะถ่อมตัวนะฮะ อ่ะอันนี้ถ่อมตัวอยู่นะฮะ
อ๋อไม่นะ อ๋อไม่ครับผมพูดจริงๆผมไม่เก่งจริงๆก็ในมุมของ
<laughs> อ่ะยังไงต่อ
ในเรื่องของ
ทำธุรกิจส่วนตัวก็สามารถที่จะทำได้
ใช่ครับเพราะเรารู้ว่าเราจะขายยังไงเราพูดเป็น
ครับ
เรารู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรใช่ไหมครับเพราะเราผ่านมันรู้ว่าเฮ้ยลูกค้า
ครับ
ต้องการความแตกต่าง
ครับ
รู้ลูกค้าต้องการสิ่งที่ดีสำหรับเขา
ครับ
บางครั้งเงินก็ไม่ได้ตอบโจทย์เขาใช่ไหมครับทุกอย่างในสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยของถูกมันต้องดีจริงไหมมันก็ยังไม่ใช่ลูกค้าเลือกเพราะ
ครับ ครับ
connection ก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เพราะสายสัมพันธ์เนาะ
ใช่ครับฉะนั้นเราจะเจอหลายมุมที่เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เราคิดแบบแปลกๆนะครับ
ได้ ครับ ครับอยากให้คุณพัสเกนฝากอะไรถึงท่านผู้ชมครับรวมทั้งคนที่เป็นช่างมาก่อนหรือคนที่เป็นเซลล์มาก่อนนะ
ครับ
ว่าอยากจะบอกอะไรเขา
ในเรื่องของงานขายมันไม่ได้ยากนะครับผมเพียงแต่ว่าเอาใจมาลงกับมันแล้วสนุกกับมันนะฮะแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี
ครับ ครับ ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพัสเกนพรดารันภพนะครับที่ให้ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับคนที่ยังลังเลนะครับไม่มั่นใจในการที่จะมาเป็นเซลล์นะคุณอาจจะต้องเปลี่ยนความคิดเพราะว่าคนนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านตรงนั้นมาแล้ววันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บบ๊ายบายนั่นแน่อย่าลืมใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยยังมีคลิปดีๆแบบนี้มากมายนะครับอย่าลืมนะครับใครที่คิดว่าคลิปนี้ดีส่งให้เพื่อนเยอะแยะไปหมดนะครับเรามาเจอกันบ่อยๆนะครับกับผมดร.สุรชัย โฆษิตบวรชัยอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย